ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น
That's Spirit ทำเต็มที่นี่แหละ Spirit
ให้ จากกันจะท้อ
ชีวิตคนหลังกำแพงไม่ต่างจากนกที่เคยบินอย่างอิสระ แต่วันหนึ่งกลับกางปีกพลาดจนปีกหักและร่วงลงสู่พื้น ที่ทำได้แค่รอวันเยียวยาตัวเอง และบินขึ้นสูงอีกครั้งเพื่ออิสรภาพ แต่หากวันหนึ่งนกตัวนั้นยังกางปีกบินด้วยวิธีเดิม ปีกของมันก็จะหัก มันก็จะร่วงลงสู่พื้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางทีอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาบินได้อีกเลยนะครับ นี่คืออีกสามบทเรียนชีวิตที่อีเต้ยอีจันได้เข้าไปรับฟังข้างในแดนจำกัดเสรีในฐานะผู้มาเยือน และยื่นโอกาสที่อาจจะเป็นความหวังให้พวกเขาเดินสู่ทางที่ชีวิตควรเดินในสังคมได้อีกครั้งนะครับ กี่ปีครับ
สามปีห้าเดือนครับ
สามปีห้าเดือน อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สองครับ
ก่อนหน้านั้นทำอะไรอยู่ครับ
เอ่อ รับจ้างทั่วไปและเป็นช่างตรวจวัดสายตาประกอบแว่นครับ
อ๋อเหรอครับ เป็นคนที่ไหน
เป็นคน เกิดที่กรุงเทพครับ
เกิดที่กรุงเทพ
ครับ
อืม แล้วเติบโตที่ไหนครับ
เติบโตที่กรุงเทพครับ
เติบโตก็ที่กรุงเทพ
แต่ว่าบ้าน ทางปู่กับย่าอยู่ที่นี่ครับ
อืม แล้วประมาณอายุเท่าไหร่ถึง เข้ามาอยู่ตรงนี้
กลับมาอยู่อ่างทองเมื่อปีหกสี่ครับ ตอนแรกอยู่ที่กรุงเทพและ อา อาน้องของพ่อครับ
ครับผม
ที่เคยอุปการะผมเขาบอกให้มาอยู่ ที่นี่จะได้ ไกลจากเพื่อนที่กรุงเทพครับจะได้ ไม่ทำตัวเหลวไหล
จะได้ไม่ทำตัวเหลวไหล งั้นแสดงว่าเราเหลวไหล
ก็ไม่ไม่เชิงครับแต่ว่า
ไม่เชิง
มาอยู่เป็นเพื่อนย่าด้วยครับย่าอายุมากแล้ว ย่าคนที่มาอยู่ด้วยที่อ่างทองนี่คือเป็นน้องของปู่ครับ
อืม ก็คือญาติญาติเดียวกันนี่แหละใช่ไหมครับ อือฮึ คิดยังไงถึงได้เข้าสู่วงการ
มาเจอกับเพื่อน
เจอกับเพื่อนเนาะอืมตอนนั้นเราเป็นช่างประกอบแว่นอยู่
ครับ
อ๋ออยู่ที่กรุงเทพอะนะครับ
ครับ
แล้วเจอกับเพื่อนแล้วยังไงต่อเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
เพื่อนก็ชักชวนครับ
หรอ แล้วเราว่าไงอะ
เราก็เห็นว่ามันมันได้เงินผมก็ ไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น
เรารู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกโกรธไหมที่เพื่อนนำพาเรามาในทางนี้จนสุดท้ายแล้วเราต้องมาอยู่คนในเนี้ย
ไม่เป็นน่าจะเป็นที่ตัวเราด้วยครับ แต่ วินาทีนั้น เรามีแต่เพื่อน
แล้วเพื่อนอะ
สุดท้ายเพื่อนก็ไม่ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไร
ได้ติดต่อกันไหม
ไม่ได้ติดต่อแล้วครับ
ไม่ได้ติดต่อเลยเขาอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ครับ
เขามาเยี่ยมไหม
ไม่มาครับ
ไม่มาเยี่ยมเลย พอจะเล่าให้ฟังนิดหน่อยได้ไหมเกิดอะไรขึ้นยังไง
มันลูกป่วย
อืมอ่าลองเล่าลองเล่า
คลอดลูกด้วยมีลูกคนที่สอง แฟนก็ ไม่ค่อยจะดีอะค่ะคือแบบเขาห่วงกินเหล้าอะไรอย่างนี้มากกว่าที่จะห่วงเรา
อืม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 
หลายเรื่องก็เลย ไปเปิด เหมือนเขาจ้างไปเปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามันผิดแต่ว่าเราก็ได้เงินมา
บัญชีม้าเหรอ
ใช่
แล้วเราก็ได้เงินค่าจ้างมาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม แล้ว แล้วพอมันมีเงินมาผ่านบัญชีเราอย่างเงี้ยเราก็โดนตรวจสอบ ย้อนกลับมาเหรอหรือยังไง
มันที่นี่ มันมียอดโกงหนึ่งหมื่น แต่ว่าเจ้าทุกข์เขาจะเอาเงินก้อนคือหนูไม่มีให้หนึ่งหมื่น
อืม
ก็เลยโดนฟ้อง
โดนฟ้อง
จะร้อง
จะร้องทำไมอ่ะ
ห่วงลูกกับแม่ คือตอนนี้ที่บ้านมัน เหมือนแม่เอาที่ไปเข้า
จำนอง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เขาจะมายึดบ้านแล้วแบบ หนูมาอยู่ที่เนี่ยจะเจ็ดแปดเดือนแม่ไม่เคยมาเยี่ยมเพราะว่าหนูไม่ให้แม่มา
ทำไมอ่ะ
มันเปลืองเงินนะคะเก็บไว้ให้เขาใช้กับลูกดีกว่า
อ๋อ ยอมโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในนี้คนเดียว
ใช่ค่ะ
พี่แฟรงค์อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามสิบห้าปีครับ
สามสิบห้าปี
ครับ
อันนี้รอบครั้งที่เท่าไหร่ครับ
สามครับ
ครั้งที่สามแล้ว ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกตอนอายุ สามสิบสามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดปี กี่ปีรอบนั้นอะ
สามปีเก้าครับ
สามปีเก้าเดือนรอบสองอะ
รับสองปีเดือนครับ
รอบเนี้ย
รอบนี้สามปีหนึ่งครับ
สามปีหนึ่งเดือน
ครับ
แล้วออกเมื่อไหร่
เจ็ดศูนย์ครับ
ปีเจ็ดศูนย์ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทำไมถึงได้มาอยู่ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างนอกพอรอบแรกติดออกไปแล้วอยู่อยู่ข้างในนะครับออกไปแล้วทีนี้หางานทำมันไม่มีงานทำหายาก พอแล้วลูกผมผมมีลูกสองคน
ลูกสองแล้ว
ครับก็เลย กลับไปขายยาทีนี้ ก็โดนตำรวจจับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ออกไปอีกออกไปอีกก็ไปหางานทำอีกไปที่ไหนก็ ไม่มีใครรับครับหาว่าเราเป็น คนขี้คุกติดยาอะไรเงี้ยครับ
คนมีประวัติเงี้ยนะ
ครับ
อืม แล้วลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ อีกคนหนึ่งอยู่ปคนโตอยู่ปสี่ครับคนเล็กอยู่ปสอง
โอ้ก็รู้เรื่องกันหมด
แปดเก้าขวบครับ
รู้เรื่องกันหมดแล้ว
รู้แล้ว
แล้วลูกรู้ไหม
รู้ครับ
รู้ว่าเราอยู่ข้างใน
รู้ครับเพราะวันที่จับเขาก็อยู่กับเราวันนี้เราโดนจับ
เหรอทำอะไร
ครับเขาร้องไห้มากอดขาเราเรา เราทำอะไรไม่ถูกกับพี่ เราก็บอกเขาว่าเดี๋ยวพ่อมา แต่เวลาใครถามเขาว่า ว่าพ่อไปไหนเขาบอกว่าพ่อติดคุกเขาเขารู้เรื่องแล้วพี่
ตลอดรายการของวันนี้กว่าเจ็ดบทเรียนที่แตกต่าง แต่มีหนึ่งสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือทุกคนต้องจำนนกับการถูกพรากโอกาส เวลาและความสุขไปจากชีวิต เพราะหลงผิดกับสิ่งที่ได้มาง่ายๆนั่นก็คือเงิน กระดาษแผ่นบางๆแต่คมไม่ต่างจากมีดที่เฉือนเอาส่วนหนึ่งของชีวิตไปและสร้างแผลเป็นที่ยากจะลบออกได้ไปตลอดกาล เส้นทางที่พวกเขาต่างก็เลือกเองไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเมื่อก้าวเข้ามาแล้วขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อความหวังและชีวิตที่จะเริ่มต้นใหม่หลังได้รับอิสรภาพนะครับ เราอยากขอให้สังคม มองเรายังไงบ้าง
ให้สังคมมองเราคือ คนคุกออกไปคือมันไม่ คนเราไม่เหมือนกันทุกคนครับ
อืม
คนเราบางทีคนที่ว่าเขาออกไปแล้วเขาอยากมีงานทำอยากทำงานสุจริตเขาก็มีพี่คนเรามันคิดไม่เหมือนกัน ก็คือให้เขาอยากให้เขารับเราว่า ออกไปเออไอคนนี้มันทำงานได้ดูที่คนไม่ได้ดูที่ว่าส่วนรวมพี่
ออกไปแล้วก็อยาก ปรับปรุงตัวเองสมัย ถ้ากลับเข้ามาในนี้มันก็ไม่มีผลดีอะไร มีแต่ผลเสีย เสียเวลาเสียอนาคตเป็นไปได้ ไม่อยากจะ กระทำผิดอีกครับ
อย่าไป หา ทำผิดเกี่ยวกับการแบบเปิดบัญชีอะค่ะ
อืม
บางทีเราอาจจะได้เงินมาเร็ว แต่ว่าการที่เรามาติดคุกอยู่นี่มันไม่คุ้มเลย
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อหลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูกเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
Amarin Tiwi.